สวัสดีครับวันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะพระสมเด็จเก้าชั้นนะครับ จากไม้พยูงนะครับ มาดูรายละเอียดนะลึก นูนสวยนะครับผม ขนาดพิมพ์มาตรฐานนะครับผม แกะจากไม้พยูงนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับผม เนื้อไม้พยูงก็มีลาย ลายลายแตกต่างกันไปนะครับผม ท่านใดสนใจก็ ส่งไม้มาทำได้ครับ ด้านหลังนี้จะยิงเลเซอร์ให้ฟรีนะครับผม สนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก นะครับ เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม พระสมเด็จเก้าชั้นครับ มีหลากหลายไม้ให้เลือกครับ ถ้าสั่งจากทางร้านหรือว่านำไม้มาเองก็ราคาจะ พิเศษมากครับผม ถ้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ สวัสดีครับผม